สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะทำอาหารอีกแล้วนะคะ แค่เห็นวัตถุดิบเนี่ย ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่านี่คือเมนูอะไร หลายๆคนก็คงรู้แล้วแหละ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะ คุณพระสิทธิ์ เมนูอะไรคะ
ลาบครับ
ลาบ ลาบแบบอีสานหรือว่าลาบแบบภาคกลางหรือว่าลาบแบบภาคเหนือคะ
ปนกันค่ะ
ปนกันปนกันเลย
ปนกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้ววัตถุดิบหลักๆในการทำลาบเนี่ยมีอะไรบ้างคะคุณพระสิทธิ์
โอ้ยก็มีเนื้อหม
มีพริกแกู ง
มีพริกแกง
โอ้มีพริกลาบใส่มะแขวน
หืม
เดี๋ยวเรารอเชฟใหญ่มาอธิบายนะคะเดี๋ยว
ดีกว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้
เอาแม่
อันนี้แค่ผู้ช่วยนะคะ เดี๋ยวรอเชฟใหญ่มา
แม่มา
นี
มีพริกลาบใส่มะแขวน
่
อ่ะแม่เดี๋ยวนี่กันเดี๋ยวก่อน
นี่นะคะ นี่คือพริก
หงายหงายก่อน
พริกสำหรับทำลาบนะคะ ใส่มะแขวน
เอาสัมภาษณ์แม่นู้น
มะแขวนนะคะ
ยุง
เดี๋ยวในระหว่างที่เรารอ
ทำไมยุงกัดคนเดียวอะ
เลือดกรุ๊ปโอนะคะ
เออกรุ๊ปโอ
ในระหว่างที่รอเชฟ เชฟใหญ่มานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อน วัตถุดิบก็มีเนื้อหมูนะคะ เนี่ยคุณแม่เขาไปซื้อมาที่ตลาด คุณแม่ของคุณพระสิทธิ์นะคะ คุณแม่เริง คุณแม่เริงไปซื้อมานะคะที่ตลาด อันนี้คือพริกแกงสำหรับใส่มะอืม
พริกลาบพริกลาบลูก
อ๋อพริกสำหรับลาบนี่
เนี่ยดูแม่วิธีการทำอะ
เชฟเรามาแล้วนะคะ
โอ้ใส่มะแขวอะ
นิดหมู
ก็นี่ไงป่น
แล้วเหรอเออ
มันชื่อมะแขวหรือมะแขวน
มะแขวน
เออมะแขวนนั่นน่ะเอออร่อยอร่อยลาบเหนือ
นี่ค่ะ ลาบเหนือลาบเหนือ
เอาดิบๆเลยแม่
โอ้โห <laughs> เดี๋ยวเราสัมภาษณ์นะคะ นี่เชฟ เชฟคนสวยนี่ ยังสวยอยู่เลยนะคะ เขาสวยยังอยู่นะคะเชฟ
เดี๋ยวจะดู
เนี่ยค่ะ นี่
ไอ้หนูมีมะนาว
เชฟคุณแม่เริงมานะ
โอ้โหไปเก็บมะนาวมาสักหน่อย
มีมีลูกใหญ่ค่ะ หนึ่งลูกตรงนั้น
มันไม่พอลูกหนู
โอเค เดี๋ยวหนูไปเก็บให้นะคะ
เอามาสักสามสี่ลูกนะลูกใหญ่ๆ
โอเคนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้เราเราวัตถุดิบเราต้องการมะนาวอีก เดี๋ยวแม่แม่ช่วยโชว์มะนาวนิดนึงได้ไหมคะ นี่ค่ะ มะนาว มะนาวไม่พอค่ะ เราไปเก็บมะนาวก่อน เดี๋ยวกลับมานะคะ มาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาเก็บมะนาว วัตถุดิบของเรา วัตถุดิบสำคัญนะคะ โอ้ มะนาวมีแต่ลูกใหญ่ๆเลย นี่นะคะ มะนาวค่ะ นะคะ เราเก็บมะนาวไปทำลาบกัน เดี๋ยวเราจะกลับเข้าครัวกันแล้ว ถ้าเราได้มะนาวที่ อ่าวัตถุดิบหลักนะคะ เดี๋ยวกลับเข้าไปในครัวค่ะ ได้มะนาวแล้ว กลับมาแล้วค่ะ ได้มะนาวมาแล้วนะคะ ตอนนี้แม่ก็หั่นใบ
ผักชียาว
ใบผักชียาวนะคะ
แล้วก็ใบมะกรูดหน่อย
กับใบมะกรูด นี่ค่ะ แค่เห็นวัตถุดิบก็รู้เลยค่ะว่าอร่อย เดี๋ยวเรามารอชมตอนที่เสร็จกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็นำลาบมาคั่วให้สุกนะคะ แล้วค่อยปรุงรสชาติเพิ่มนะคะ อันนี้แสงอาจจะน้อยนิดนึง เดี๋ยวเราคั่วเสร็จค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าลาบเหนือผสมอีสานจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่ก็ดูน่ากินมากแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ตอนนี้คั่วเริ่มจะสุกได้ที่แล้วนะคะ สีสันหน้าตาแบบว่า โอ้โห น่ากินมาก แล้วเราก็ชิม แล้วก็โรยผักข้าวคั่ว ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ และแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ลาบเหนือผสมกับอีสานค่ะ นี่ น่ากินไหมคะ หน้าตาน่ากินเนาะ อ่ะ โอเค ตักข้าวสวยมาร้อนๆนะคะ หรือข้าวเหนียวก็ได้ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ วันนี้สำหรับเมนู ลาบเหนือค่ะ ฝีมือคุณแม่เริงนะคะ เราต้องหาคนมาชิมแล้วแหละ โอเค โอเคนะคะ ตักข้าวสวยแล้วก็เอาข้าวเหนียวมารอเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะไปที่ไหนหรือเราจะทำเมนูอะไรนะคะ อย่าลืม
ดูสิเป็นไงบ้าง
กดไลค์กดแชร์และกด subscribe Mormoha Thaistalk Channel ค่ะ มาพูดภาษาไทยทำอาหารไทยแล้วก็เฮฮากับเราสองคนได้ที่นี่นะคะ
โอ้แม่ล้างแล้วนะจาน
บ๊ายบายค่ะ